สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ FC เก่า FC ใหม่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ วันนี้อัปเดตให้ดูหลังบ้านฝนตกเหรอ ไม่ได้ไปอยู่หน้าบ้านเลยนะ อยู่หลังบ้าน ฝนสาดเข้ามาเต็มเลยอะ แรงจัดอะ ตกทุกวัน ตกไม่เคยหยุด เห็นไหม นะ สาดเข้ามา ไปแล้ว ตกทุกวันเลยทุกคน เดี๋ยวดูเนี่ย เห็นไหม ตกหนักไม่หนักก็ลองดู เดี๋ยวให้ดูไปหน้าบ้าน ตาก็เริ่มมองไม่เห็นแล้ว มันได้จะชัดอยู่ นั่นเป็นของข้าวแล้ว ตกจังเลย ตกดีแท้ นั่งอยู่หลังบ้านสบายใจกว่า ตกไม่หยุดเลย นั่งเล่นหลังบ้าน นั่งดูฝนตก ตกเดือนกว่าแล้ว โอ้โห ตกเป็นเดือนเดือน ไม่ใช่ว่าตกเบานะ ตกแรงด้วยนะ ยุงเยอะ นั่งหลังบ้านเนี่ย เสียอะไรอย่างเดียวคือยุงกัดเยอะ แต่มันโล่งนะ ตรงนู้นน่ะ ฟ้าโล่งอยู่ แต่มันมาจากทางนี้ แรงมากเลย นั่งเล่นอยู่หลังบ้าน ให้นั่งชมหน้าบ้านเยอะแล้วเนาะ มาดูหลังบ้านมั่ง มีแต่ป่ายางเหมือนกัน อยู่ในป่ายาง มันไม่ใช่ป่ายางนะ มันเป็นหมู่บ้านนะทุกคน แต่กำนันก็เอามาปลูก แล้วก็รอดูเหมือนกัน มีคนมาบอกให้เขาตัดแล้วเขาไม่ตัดไง ทุกปีป่านนี้ได้เก็บเม็ดมันขายแล้ว ปีนี้ฝนตกมากเน่าหมด ยุงกัดมาก ไปแล้ว ไปแล้ว นั่นแหละทุกคน นั่งอย่างเงี้ย ตกแล้ว เห็ดปวกอะไรเนี่ย จะเก็บมาจากไหน มาจากทางนู้นนะ มาจากทางนู้น